ไปเกี่ยวหญ้าก็มาพี่น้อง เกี่ยวหญ้าเพิ่งมา ครับอยู่บ้านสวนครับยามแลงครับ เกี่ยวหญ้ามาพี่น้อง นี่ เอามาให้น้องปาทังก้า กินบ่หลายแล้วครับมื้อหนึ่ง กินได้เริ่มสิกินบ่เหลือละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ว่า ตอนนี้ใหญ่ปานใดเดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับ กินจนบ่เหลือเลยครับ เพิ่นบอกว่ากินช้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มเริ่มกินหลายแล้วครับตอนนี้ เบิ่งที่พี่น้อง ต้นใบกล้วยเอาให้หมดเหลือแต่ก้านพี่น้องกินหมดแอดแซดผู้ละขี้มัน สิได้กวาดออกมื้อนี้ ก่อนอื่นก็สิเก็บพวกหญ้าออกครับ หญ้าเก่ามันกินหมดละ เก็บหญ้าเก่าหญ้าหยังออกก่อน คอกหนึ่งครับ อีกคอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับคอกที่สองครับ กินหลายครับตอนนี้เริ่มกินหลาย เอามาให้เท่าใดก็หมดนะครับ ใบกล้วยกินดีพี่น้อง เพิ่งได้ล่ะ เหลือแต่ก้าน หญ้าเหลือแต่ลำมันแข็งส่วนใบกินหมดพี่น้อง เต้นสวดสวดอยู่พี่น้อง เริ่ม มีปีกแล้วครับ เริ่มมีปีกแล้ว ออก ลอกคราบสองเทื่อแล้วครับ ครับลอกคราบสองเทื่อแล้ว นี่ครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็สิเก็บหญ้าออกก่อนครับ เดี๋ยวหญ้าใหม่ให้ คอกละขีดครับนี่ เอาไข่ลงคอกละขีด เป็นไปแปะอยู่ปะทินเปื่อยอยู่พุ้นล่ะ โอ้กินครับพี่น้องกินหญ้า โอ้ปานเลี้ยงงัวโลด เดี๋ยวสิหอบออกครับบัดนี้ เก็บเศษหญ้าออกแล้วพี่น้อง วันนี้เบิ่งทางในบัดนี้ พู้นละครับ ขี้มันเต็มอยู่ แม่นขี้มันครับ ขี้ตั๊กแตน พู้นละ ได้กวาดได้พี่น้องบัดนี้ ได้กวาดออก กวาดแล้วก็ค่อยตักออก ไปให้ปลาครับ ขี้หลายครับ บ่น่าเชื่อเลยพี่น้อง ทำความสะอาดให้มัน ทำความสะอาด กวาดขี้ครับ ขี้ตั๊กแตน ไป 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 เก็บขี้ตั๊กแตนก่อน โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวกวาดก่อนค่อยตักออก เป็นเปลือเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอตักจักหน่อยก่อนก็ได้ครับ หญ้าให้แล้วครับพี่น้อง หญ้าให้แล้ว มีทั้งต้นปอนำครับ กำลังเต้นไปกิน มีใบข่อย ตัดใบข่อยมาให้นำ ดูไป ตัดใบข่อยมาให้กิน เอาหญ้ามาให้กิน กำลังหลุมพี่น้อง เริ่มไต่ขึ้นแล้วครับ เริ่มไต่ขึ้นไปกินแล้ว ไปอีกคอกหนึ่งครับ ทำความสะอาดคอกนี้ก็เสียวหญ้าให้กินอีกครับ พู้นละ อาหารแล้ว กำลังกินครับ สามกรงครับ กำลังกินกัน กำลังกินหญ้า มีใบข่อย ต้นปอ แล้วก็หญ้าครับ หญ้าหวาน หญ้าเนเปียผสมกันไป เอาใบพร้าวแห้งๆ มาไว้ เขาพรางโตครับ ซอกแม่มันบ่อยู่ นะครับ ไปเบิ่งอีกสองกรงครับ คอกที่สองครับพี่น้อง ก็กินคือกันครับ พุ้น นี่คอกสองครับ กำลังกินต้นปอก็กินดีแล้วพี่น้อง ธรรมชาติเขาเคยนำไฮ่นำภูเนาะ กินต้นปอ ใบปอ ใบข่อยครับ กินหลายครับ นี่คอกที่สองครับพี่น้อง คอกที่สามนี่บ่หลายครับพี่น้อง คือย้ายเข้ามาจากสองคอกนะครับ หลายโพด แต่ว่าตอนย้ายมันตัวน้อยโพด จับยากก็เลยเอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยใหญ่ขึ้นค่อยไปจับมา แยกโตออกมาครับ ในคอกที่สามครับพี่น้อง บ่ทันหลาย เพราะผมย้ายมาบ่หลายครับ อันนี้คอกที่สามครับพี่น้อง สามคอกครับรวมแล้ว แตนเสร็จเรียบร้อยก็สิไปต่อให้อาหารไก่ ปั้นไข่ต่อครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ